สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ผมก็มีอีกหนึ่งแนวทางนะครับ ที่มามื้อนี้ได้มากินข้าวอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
พ่อแหลมเราก็ได้ยินข่าวว่ากับเซียนคำนวณเนาะ คำนวณตัวเลขนะครับ มื้อนี้ก็เดินทางมาไกลเด้หลายร้อยกิโลกัน
อยู่บุรีรัมย์ครับแม่
นะครับในส่วนนี้อยู่บุรีรัมย์มื้อนี้มากินข้าวนี่ครับนี่ นะครับมานี่ก็สิมา เดี๋ยวเฮา ไอ้พากันกินข้าวกันเราก็จะมาสอบถามในตัวเลขเนาะ ในส่วนของคุณพ่อเดี๋ยวกินข้าวกับคุณพ่อกันเดี๋ยวให้คุณพ่อเขียนตัวเลข เม็ดเดียว มีจะเรียนจักหางพ่อจักหาง จักหาง
เลขสี่หาง
เลขสี่หาง เลขสี่หางท่านผู้ชม ค่อยเบิ่งว่าสิได้ตัวใดเลขสี่หาง แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมขอทานข้าวก่อนเราก็จะมาขอเลขสี่หางกับคุณพ่อ
ครับ
คุณพ่อแหลมเนาะนั่นแหละ ในส่วนนี้ เดี๋ยวรอสักครู่ครับเดี๋ยวกินข้าวแซ่บๆก่อนเดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศว่ามีหยังกินข้าวแหน่
กินข้าวน้ำกันเด้อ เด้อพี่น้องเด้อ
กินน้ำกันนะครับนะ
นี่ก็
สี่หางสี่หาง
มานั่งรอ
สี่หางเป็นยังไงนะ
ดูเลขคำนวณ
ในส่วนนี้ นะครับ
ว่าหันมันออก
อย่าไปเลยตามสบายสไตล์คุณพ่อนะครับ
ก็ นะครับ
5
ถ้า
เดี๋ยวมารอดูกัน
7 กับ
มี
นะครับ
8 3เนาะ
โชคก็ เราก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ ถ้ามีโชคเนาะ
หาตัวนี้แหละ
ครับ
นี่3มันสิได้5 5ได้เกตลักขี้เด่น
ลัคกี้
ถ้าลักโคก็เป็น0เป็น2นี่เอา4ตัวนี้แล้วมาหา แล้วก็เอา
เอาสี่ตัวมาหา
เดี๋ยวเอา8 3มาตั้ง ได้เลย
เราไม่ต้อง
บวกลงไปเลยบวกลงไป
อันนี้มากนะครับ
4
ในส่วนนี้ก็
5 6
ไม่ต้องอันนี้
6
เราก็
7
ดูกันนะครับดูกัน
8 9
เป็นแนวทาง
0 1
เป็นแค่แนวทางนะครับ
ครับ
2 3ไล่จนได้8 3 8 9 0 1 2 3 4
ก็ไล่ไปเรื่อยๆ
5 6 7นี่ขั้นตอนทำ8เนี่ยลง8
8
3นี่เอา4ตัวมาหานี่
เอาสี่ตัวมาหาอีก
เนี่ย4ตัว4หลักเนี่ย
ก็จะได้ 05
เราจะได้มาเป็นเนี่ย
59
นะครับผม
เฉียงเนี่ยเฉียง
โอเค
51
59 51
71
71 73
73
เดี๋ยวเม็ดเม็ดเลยเดี๋ยวพ่อเม็ดเม็ดเขียนตรงนี้ก็ได้เลขสี่หาง เดี๋ยวพ่อก็ทำไปในส่วนของ
แล้วก็มาดู นี่เลขล่าง นี่เลขล่างสูตรเลขล่าง
มีบนมีล่างใช่ไหม
เข้าบนเข้าล่างเลยเนี่ย
แต่ว่าเม็ดเดียวนี่พ่อได้อะไร
8 9 เดียว
ไม่ต้องอะไรมากมายนะเพราะว่าท่านผู้ชมดูก็ไม่ค่อยรู้นะครับ
0 1 2
<laughs> อะไรแต่ว่า
3 4
เราจะมีในส่วนของเลข
5 6
เป็นเลขสี่หาง
7
นะครับ
6
6
7
เป็นเลข4หาง
7
8
8
9
9 10
0 1 2
2 3 4
3 4 5
5
นี่มี9นะนี่
5 7
7
นี่ที่ทำมาแล้วมันเขา
นี่ไงที่ทำมาแล้วนี่ก็ได้นี่
งวดเรียกว่าเขาหา
อันนั้นงวดก่อนอันนี้งวดนี้
นี่มาดูลัก5นี่นะ
มาดู
อันนี้งวดล่าสุด
นี่5นี่ก็5 5 9 5 1
59 51
5 9 5 1มาดูตรงนี้ก็52
ฮะ
54นี่แต่งวดนี้1อยู่ท้าย
1อยู่ท้าย
งวดที่แล้ว
ก็ได้แค่นี้ใช่ไหม
แค่นี้แหละ
ที่พอได้คือได้แค่นี้
แล้ว4หางเนี่ยไปซื้อ
ก็ได้เลขแค่นี้ไป
มี 5เด่น5
เด่น5
เด่น 5
มี 59
เขียนนี่ก็ได้นี่กลมๆเลยนะพ่อเขียนตรงนี้
59 51 52 54 59 51 52 54อันนี้คือ ของคุณพ่อ ที่ได้นะครับก็หลังจากที่นั่งกินข้าวเสร็จแล้ว ก็มาคำนวณกันนะครับถึงด้านตัวเลขงวดที่แล้วคุณพ่อบอกว่าคำนวณได้เลข
ครับ
ที่เข้านะครับ
57
ขอดูหน่อยเลขไหนที่พอว่าคำนวณแล้วเข้านะครับ
98เราก็บวกลงมา
9 8 0
9 0 1
1
2 3
3 4
4 5 6
5 6
7
7 8
8 0 1
0 1
9 0 8 8ต้อง9สิ บวกผิด 8
8 9
9 0
0 1
1 2
2 3
3 4 5 6
6
7
7
8
8
วันนี้ก็3 4
4
5
5
6
6
7
7 8
8
9
9
นะ
นี่เนี่ยมันมา57
57 5อยู่
งวดที่แล้วเกตอยู่ท้ายด้วยบอกเขาไปเกตอยู่ท้าย
นึกว่านี้ได้อะไรพ่อ
นี่งวดนี้ได้ตัวนี้
สี่หาง
สี่
ได้ตัวนี้สี่หางตัวนี้
เด่นห้าเด่นห้า
งวดที่แล้วเด่นงวดที่แล้วเด่น47
เด่น 5 เด่น47
57
57
เขาไปซื้อลอตเตอรี่ถูกกันเจียวกันเลย
เกี่ยวกาวเลย
ครับแล้วในส่วนนี้คันนี้เด่น ห้าเหมือนเดิม
51
51
เนี่ย51
งวดนี้พอให้51
52
52
54
54
59
59นะครับ
5 5 9
59นะครับ เด่น4ตัวนี้4หางนี้นะครับ
แต่เนี่ย
แต่ที่ชอบที่สุดคือ 51นะครับ
51
51ผมชอบ53
นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการเลือก ทางเดินนะครับสำหรับ หลายๆคนกำลังจ้องมองหาแนวทางนะครับวันนี้เราก็หลังจากเรากินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราจะไปทำบุญที่วัดกันต่ออันนี้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อแหลมเป็นอย่างสูงนะครับที่มาแบ่งปันเลขนะครับมาแบ่งปันเลขเด็ดมาแบ่งปันเลขให้กับ
ใช่ครับ
FC นะครับงวดนี้น่าจะเด่น5นะครับรอบนี้เด่น5นะครับที่มานะครับเด่น5นะครับอ่ะ เลข4หางเด่น5นะครับเด่น5นะครับ นะครับนี่ก็วันนี้ก็มากับแอดชัดชัยนะครับวันนี้นะครับก็เดินทางกันมาร่วมบุญ ที่วัด อะไรนะ
มี
ไม้แดงเหรอ
โคกไม้แดง
โคกไม้แดงโคกไม้แดง
แล้วก็ในส่วนของ
วัดใหม่โคกไม้แดง
ครับวัดใหม่โคกไม้แดงแล้วก็ในส่วนของอันนี้ไม่เกี่ยวกับทางวัดนะครับอันนี้เป็นเลขของพ่อแหลม
ไม่เกี่ยว อันนี้เป็นเลขของพ่อแหลมที่คำนวณให้
แดนแห่ง สัปปดูครับ
ครับผม
เลขเด็ดสี่หาง นะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นเด่น5ให้เด่น5แล้วกันแล้วก็ให้ท่านผู้ชมไปจับคู่วินกันเอานะครับในส่วนนี้ก็คู่วินในใจของท่านนั้นคืออะไร เพราะว่าในส่วนของตัวเลขเราก็จะเจาะแต่ละเลขเด็ดอาจารย์ดังแต่ละอาจารย์อย่างมาหาคุณพ่อแหลมวันนี้นะ
ครับ
คุณพ่อแหลมก็ให้เด่นอะไร5ครับ
เด่น 5
เนาะ อย่างเราไปหลายๆที่หรือว่าหลายๆศาสตร์บางครั้งอาจารย์ก็ให้เด่นอะไรเรายังก็ไม่ได้รู้คำตอบนะครับในส่วนนี้แต่จะเป็นเลขตะเคียนเลขอะไรเราก็คอยติดตามต่อกันแล้วกันในส่วนนี้เราก็ทั้ง15วันก็จะมารวมๆให้
ครับผม ก็พยายามหาตัวเลขให้กับท่านผู้ชม
นะครับ ใช่ครับนี่คือเลขพ่อแหลมนะ
ถ้าท่านชื่นชอบก็ ลองเอาไปติดตามนะครับถึงด้านตัวเลข
ใช่ครับ
เนาะเด่น5แล้วก็ชอบ51 52 54 59นะครับ51 52 54 59นะครับ
เลขสี่หางนะครับ
เลขสี่หางขอบคุณคุณพ่อแหลมเป็นอย่างสูงครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
กับเขาวมันนี่ครับนี่บ้านเฮาอีสานแท้นี่เราบ่มีเงินกินกับบ่ได้เด้สิบอกให้นี่ครับ
นี่อันนี้เขาเรียกจังไหนชอบเตือนจังไหน
นี่แหละ อัน
ประจอม
ปลาชอม
นี้กุ้งจอมเนาะ
กุ้งจอม
กุ้งหรือปลา
กุ้งจอม
กุ้งด้วยปลาด้วย
อันนี้สมปลาทอด
อันนี้กุ้งจอม
มีปลาร้าสับ
กุ้งจอมกุ้งจอมกุ้งจอม
ปลาร้าบองกุ้งจอม
คุณจะแซ่บครับ
น้ำพริกปลาป่น
คุณผัก
กินปลาแดกบองนี่หลายงวดแล้วครับ <laughs> 2 งวดแล้ว
บองกับนี้
นี่แหละครับชีวิตนะฮะของทีมงานครับแอปมิมครับไปไหนก็กินน้ำพ่อแม่พี่น้องอย่างสี่ละนี่แล้วก็มีข้าวเหนียวเนาะตาเนาะ
ครับครับ
มีข้าวเหนียวครับเห็นบ่ครับมีข้าวเหนียวอย่างสี่ละครับนี่กินข้าวเหนียวเฮา
ครับครับครับ ครับ ครับ
นะครับนี่คุณ
กินข้าวก่อนครับ
ครับนี่นะครับ เดี๋ยวทานเราเบิ่งครับ
ครับ
มื้อนี้เลขเด็ดสี่หางแท้แน่นอนครับเดี๋ยวกินข้าวก่อนครับเดี๋ยวจะว่ากันครับผม
ครับเสร็จแล้วครับว่ากันครับ
โอเคครับ